ยกตัวอย่างถ้าเขาเนี่ยมีคนสมัครสี่หมื่นใช่ไหมถ้าคุณส่งลงสองหมื่นเนี่ยเจ็ดสิบคนคุณต้องได้
ใช่ งั้นแสดงว่าที่เขาบอก
เพราะคุณเลือกไขว้กัน
งั้นที่เขาบอกว่าสายสีน้ำเงินมานี่แสดงว่าเขาส่งเยอะมากๆเลยเนาะ
โอ้ส่งเยอะมาก
โอ
อ่า
้
แล้วผมเดาว่าก้าวไกลเขาคงไม่เอาเพราะก้าวไกลเขาดูแล้วว่าเออสวไม่ใช่กระแสถ้าเขาทำโดยส่งผมนี่ความคิดผมนะครับโดยส่งคนไปลงก็อ้าวการเมืองบ้านใหญ่ไหนมึงบอกไม่บ้านใหญ่ไงไหนมึงบอกมึงทำโครงการไงไหนมึงบอกเป็นของคนรุ่นใหม่ไงแล้วทำไมมึงต้องส่งคนไปลงแบบคนเก่าผมเดาว่าเป็นยังไงเขาถึงได้น้อย
รอบ มีทั้งตกรอบตั้งแต่ระดับอำเภอระดับจังหวัด หรือไปถึงประเทศเนี่ยก็ตกก็เยอะ
อันเนี้ยผมพอดีได้ฟังอาจารย์ลอยที่กวดวิชาแต่ตอนนี้ต้องถอยไปอยู่ตั้งหลักอยู่แคนาดานะเพราะอยู่เมืองไทยเดี๋ยวจะโดนเข้าไปอยู่ในเรือนจำซะ
อืม
ท่านพูดดีมากเลยตามหลักคณิตศาสตร์เลยถ้าส่งคนลงครึ่งหนึ่งคุณก็จะได้สสเอ้ยขอโทษได้สวเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
ยกตัวอย่างถ้าเขาเนี่ยมีคนสมัคร สี่หมื่น ใช่ไหมถ้าคุณส่งลง
ใช่
สองหมื่น เนี่ยเจ็ดสิบคนคุณต้องได้
งั้นแสดงว่าที่เขาบอก
เพราะคุณเลือกไขว้กัน
งั้นที่เขาบอกว่าสายสีน้ำเงินมานี่แสดงว่าเขาส่งเยอะมากๆเลยเนาะ
โอ้ส่งเยอะมาก
โอ
อ่าแล้วผมเดาว่าก้าวไกลเขาคงไม่เอาเพราะก้าวไกลเขาดูแล้วว่า
้
เออสวไม่ใช่กระแส ถ้า เขาทำโดยส่งผมนี่ความคิดผมนะครับโดยส่งคนไปลงก็อ้าวการเมืองบ้านใหญ่ไหนมึงบอกไม่บ้านใหญ่ไงไหนมึงบอกมึงทำโครงการไงไหนมึงบอกเป็นของคนรุ่นใหม่ไงแล้วทำไมมึงต้องส่งคนไปลงแบบคนเก่าผมเดาว่าเป็นยังไงเขาถึงได้น้อย อ่าแล้วมันก็ไม่ใช่กระแสเพราะมันเลือกไขว้
อืม อืม
ไอ้ไอ้ คนมันจะเลือกไขว้ได้ไง เห็นไหมเมื่อสองสามวันก่อนเลือกตั้งอ่ะ ผมหน้าไม่เป็นผู้ไม่เป็นคนเลย
ค่ะ เออ ทำไมอะคะ
ผมไปแม่งทุกโรงแรมแถวนี้รอบเนี้ย
โอ
ไปหม้ดโรงแรมรอบเมืองทองเนี่ยไปถึงนั่งกินแล้วทำส่องเลยอ่า
ไป survey เหรอคะ โอ้ เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ป้าป้าลุงลุงมากันเต็มเลยเอ้าเอ้ยเขาส่งไวน์มาแล้ว มาแล้วของมาแล้วอ้าวอ้าว เล่นกันเต็มที่เลยเออนี่อันนั้นอันนี้มากันเต็มลงป้าป้าล้วน้เลยพอล่อกันเละเลย
โอ้ โอ ถึงว่า กินไวน์กันก็เลยทำโพยตกเนาะ
เออก็เดี๋ยวล่อกันเต็มที่เลยผมก็ไปนั่งเขาก็ไม่ได้สนใจแล้วว่าไอ้แก่นี่มาจากที่ไหนก็ไปนั่งนี่แล้วก็ไปกับแม่เจเขาด้วยไอ้ไอ้กบด้วยไปนั่งกันน่ะไอ้โดไม่ได้นั่งกันนะก็นั่งกินไปดูไปบอกเออดีเว้ย
ค่ะ แล้วทำไมท่านไม่ชวนหนูไปนั่งบ้างอะคะ
แล้วก็กลัวเขาจำหน้าได้เป็นผู้สื่อข่าว
<laughs>
งานงานนี้งานนี้กลับบ้านข้างหลังมีรอยเท้า
<laughs>
เปื้อนอะไรเขาถีบออกมา
<laughs> เออทีนี้มีคนดังคนหนึ่งก็คือทนายตั้มแหมตอนแรกนึกว่าจะได้แต่ก็ติดแค่ตัวสำรองเหมือนกัน
เออ เออ คือทนายตั้มมาดังในกิจการที่เขาทำเนี่ยแล้วก็ ตัวเขาเองมีกระแสเยอะ ในเรื่องตำรวจ
ค่ะ ใช
นะครับเขาเขาเขามีกระแสเยอะก็น่าจะมาได้แต่ที่มาได้รอบหนึ่งแล้วรอบสองก็ลูกผีลูกคนรอบสามก็ล่วงไปเลยเลือกไขว้รอบสามเนี่ยเพราะมันขึ้นอยู่กับกลุ่มที่ไปอยู่ด้วย
่ อืม อืม
แล้วก็คราวนี้ล่ะ มันเป็นการจัดตั้งแล้ว
อ๋อนี่แหละ แกถึงได้บอกว่าแก๊งมินเนี่ยนเนี่ยเต็มสภาเลยทำไมถึงพูดแบบนั้นไปดูกันค่ะ
จริง อืม
นี้เนี่ยจะเป็นสวชุดจัดตั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆมินเนี่ยนนะครับ ใส่ชุดเหมือนกันหมดเลย มาแล้วก็ทุกคะแนนนะเป็นแพ็คแพ็คเลย ผมจะบอกให้นะครับ เอ็น จี โอ ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับผมนะทุกคนนะครับได้คะแนนนะ แพ้แพ้แก๊งมินเนี่ยนที่ที่ มีประวัติในสวสามนะครับ แค่บอกว่าทำอะไรนะ เป็นเป็นอสมแค่นี้เองครับ ประโยคสั้นๆแค่นี้ครับ แต่คะแนนนำ เอ็น จี โอ แล้วก็ผมนะครับ ไปเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เขาก็ได้เป็นสวกัน โอ้โห ผมว่าน่าจะเกินเกินครึ่งนะครับ น่าถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้
มินเนี่ยนนี่เราดูจากท่าทางนี่คือเขา
แก๊งมินเนี่ยนนี่ก็จะเหมือนกันนะครับพกโพยนะครับ แล้วก็จะใส่วันนี้เขานัดกันใส่เสื้อเหมือนกันนะครับ ก็สีมินเนี่ยนนะครับ เวลามาก็มากันเป็นทีม
เออ
จัดแน่นอนครับ เอาดูตามอาจารย์ลอย ที่พอดีเราติดต่อท่านไม่ได้ เพราะมันอยู่คนละเวลากัน หนึ่ง ถึงหก หรือเจ็ด คะแนนเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเท่านั้น
อืม
พอแปดลูดลงมาเหลือนิดเดียวหมดเลย
ใช่
อาจารย์นันทนาเนี่ยได้แค่ ยี่สิบกว่าหรือสามสิบคะแนนเองไม่ถึงครึ่งของพวกเขาอ่ะอ่าเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยของอาจารย์นันทนาเนี่ยคนเลือกโดยที่ว่าชื่อเสียงแล้ว
ค่ะ
บางคนแพ้เกสรดอกไม้ บางคนแพ้ส้ม บางคนแพ้ขนแมว บางคนแพ้ไรฝุ่น ผมเคยเป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนัก ภาชนะเอาไม่อยู่ น้ำมูกไหลทั้งวัน ก็ไม่รู้จะทำยังไง จนกระทั่งมาดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง Happy People Fresh เนี่ยภูมิแพ้หยุดเลย ผักก้านตองเนี่ยมันไปปรับทำให้ร่างกายสมดุลภูมิแพ้ไม่เกิด
หาย